Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 นะครับ ก่อนที่ไปแข่งเกมต่อไปต้องคุยกับทนายไพศาลสักนิดหนึ่งตอนนี้ผันตัวไปเป็นนักแสดงแล้ว เล่นเรื่องอะไรครับ
ก่อนที่จะถามเรื่องอะไรมานั่งอะไรตรงนี้
เขาชอบอยู่กับผู้ชนะ
ยังไม่เล่นมุกฮัลโหลอีก
มาถึงที่แล้ว
เดี๋ยวอธิบายก่อน
ว่า
คือตอนนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้แล้ว
อ๋อทำไมอ่ะ
มันถึงมีคำพูดว่าทนายเปลี่ยนฝั่ง
อ๋อ ยังไงก็แพ้ไง
คือใครชนะเราก็อยู่ฝั่ง
ดีแล้วพี่
อย่าพูด
อย่าเพิ่งกลับมาอย่าเพิ่งกลับมา
พี่ขอ
อย่าเพิ่งกลับมาพี่ชาวบ้านลงตัว
ใครเองใครวะเนี่ยวิลลี่ฝากดูให้พี่หน่อยพวกนี้ใครเนี่ย
ไม่รู้จักด้วยตอนนี้ไม่รู้จักเลยตอนนี้
แล้วเป็นทนายบ้านน้ำท่วมพูดดีๆนะพูดดีๆ
แฟชั่น
พี่จะพูดนะพี่เห็นกับพี่บอลเชิญยิ้มพี่สนิทกันไม่งั้นเองโดนพี่แล้ว
มีเรื่องที่จะบอกเมียเขาอีกเยอะ งานแต่คนอื่นนี่นะ
เมียมา
แต่คนอื่นเนี่ย
พี่บอล
หมอยก็เดินเลย ผมนี่เอาความลับไปเยอะ
ไม่เมียเขามาป่ะพี่
ไอ้นะ
เมียเขามาป่ะ
พอเนี่ยตอนนี้เฮฮาพอคัดไปเจอเมีย
ไม่กลัวหรอกเว้ยแน่จริงก็แฉมาเลยเนี่ย
ขับรถกลับระยองเงียบ รถเย็นเจี๊ยบ
นี่นะเห็นว่าเป็นลูกอดีตผบ.ตรนะไม่งั้นฟ้องนะดัง ดังอย่านะกับพี่อย่านะ
นี่ผมพูดกับเมียพี่กิ๊กเดี๋ยวนี้พี่จืดแล้วผมบอกให้นะ
เหรอ เอ้ยเมีย
แน่จริงก็พูดมาดิวะ
เรื่องยังไม่จบ เฟิร์นอย่าเอาแบบเขา
เดี๋ยวก่อน
ไม่เอานะ
ทนายไพศาลเล่นเรื่องอะไร
หลังในที่ชัยนาท
แล้วตอนนี้รับบทอยู่ที่ชัยนาท
ไม่ใช่
อันนี้มุกเคิร์ฟนี่อันนี้มุกเคิร์ฟ
อันนี้มุกเคิร์ฟ work
ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะโอเคตอนนี้เล่นเรื่องโคกะโหลกนะ
โคกะโหลก
ของหนังของพี่พจน์อานนท์หนังเรื่องนี้มีถูกเล่าใน The Shock ของไอ้ป๋องรู้จักไอ้ป๋อง
เฮ้ยจะไปเรียก
ไอ้ป๋องดิเรียกไอ้ไง
ป๋องวิลลี่หอยในรุ่นน้องผมหมด
เอาจริงเหรออ๋อเรียกไอ้ได้
รุ่นหลัง
ต้อง
เดี๋ยว
รุ่นหลัง
ป๋องนี่รุ่นน้องพี่ไพศาลเหรอ
รุ่นป๋องรุ่นน้อง
แล้วเป็นไรเขาแพ้ผ้าอ้อมเหรอหน้า
โอ้ ไม่น่า แพ้ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
อันนี้ก็ในเรื่องนี้ก็เล่นตามต้องไปฟังที่ The Shock เก่าก็เป็นเรื่องโคกะโหลกเนี่ยตอนนี้พี่พจน์ทำหนังอยู่น่าจะ on สิงหา
ในหนังมีมุกฮัลโหลฮัลโหลไหม
มี
รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นโจร
โจร
เป็นคนที่ยิงคนทั้งหมดตายทั้งหมู่บ้าน แล้วก็รับบทเป็นคนไล่ยิงครูกะปิ ก็คือครูกะปิก็คือพี่หนุ่มกรรชัย
ถ้าเล่าหมดนี้ใครไปดูแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้แต่ที่รู้ว่า ไอ้ป๋องเนี่ยเป็นลูกน้อง
อ๋อลูกน้องพี่เอกที
เป็นลูกน้องไอ้ป๋องเป็นลูกน้องเราเป็นนั่น
จบแล้วดิก็ไม่ต้องดูเลย
ประเด็นก็คือโคกะโหลกฝากติดตามด้วยสิงหากันยาหนังเรื่องนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 3-4 พันล้าน
โอ้ 3-4 พันล้านเลย
ที่พี่พศหมดไปนะ
ไม่ใช่รายได้นะ
โอเคแล้วโอเคเอาได้แล้วแข่งเกมไหมแข่งเกมไหมต่อเลยนะ
เดี๋ยวแข่งเกมเขาจะได้เงียบมา
ขออนุญาตกลับลา
เกมนี้คุณจะร้องเพลงเพราะขนาดไหนมันก็ไม่มีผลเพราะนี่คือเพลงเพราะไม้เพียน ก็ต้องบอกเลยนะครับเราจะมีเนื้อเพลงอยู่ตรงนี้แล้วก็ทีมที่คะแนนนำจะ
ได้ขึ้นมาเล่นก่อน สนุกเลยเลยคราวนี้
เล่นเสียงแล้วมาแล้วทิมมัง
ฝั่งนี้คะแนนนำเยอะมากเพราะฉะนั้นได้เล่นก่อนใครคือคนแรกที่จะขึ้นมาเบิกฤกษ์ผมจะมีชื่อเพลงอยู่ตรงนี้ใครตอบชื่อเพลงได้ ขึ้นมาแทนเขาสลับสับเปลี่ยนกันให้เร็วสุดเลย
ได้เลย
ร้องเท่าไหร่ก็แล้วแต่คูณไปเลยครับ2คะแนน
ครับผม
เอาน้องขึ้นก่อนไหม
ได้หมดแล้ว
เบนก่อนนะ
น้องขึ้นไป
เอาใคร
เบนก่อน
เบนมาเบนมา พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมเริ่มเลย
ใครต่อใครที่มองเข้ามามีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจรู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญเป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไปขอให้ฉันได้เก็บเธอไว้คนเดียวฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
หน้าทอง
หน้าทองมา ไปเลยครับส่งไม้ส่งไม้
ครับผม
เปิดทำไมมึง
เช็คไม้ก่อน
เช็ค one two one two เช็คเช็คเช็คมะขามเทศมะเขือเทศต้องกระจอกเทศ
เช้าเช็คไม้ก่อน
เช็คเช็ค one two one two
อ้าวร้องไง
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้วและก็รักเธอมาจนล้นใจ
ดันมา
สุดยอดเฟิร์นเก่งมาก
ก็ชอบที่เธอมาบอกรักก็ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนานก็พูดยากจากที่สุดเลยล่ะ
พูดอีกทีพูดอีกที
พูดอีกที
มาแล้ว
แล้วออกบูธที่ไหน
รักเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนใจ
เธอมา
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกไหมฝนตกไหมมา
ไม่เล่นก็ไม่นั่งนอกกัน
ทนงองอาจในวิถีแบกศักดิ์ศรีคำคอเดินสุดสายไม่ยอมงออ่อนข้อโถไอ้ควายเมื่อความตายมาเยือนเพื่อนไม่มี
ไม่รู้จักเลย
ไอ้เขียวไอ้เขียวแดงไอ้เขียวแดง ไอ้แดงเขียว
แดงกับเขียวถูกต้องครับ
มาแล้ว
ไม่รู้จัก
อาจจะดูเหมือนฉันไม่มีหัวใจที่คอยแต่ทำร้ายเธอ
หมดเวลาโอ้โหได้เยอะอันนี้คนแพ้ที่ไม่มีน้ำตา มา เห็นมาแล้วนะเขาเล่นกันยังไง
ครับผมพี่เกลือยืนเป็นอาตูนพลตอนหนุ่มเลยมัน ยืนอย่างเงี้ยยืนเหมือนรอลูกอ่ะ
ผมว่าพี่หนูสัญญาไปนั่งฝั่งนู้นดีกว่า
ทีมนี้ได้ไป 8 เพลงคูณ2เท่ากับ16บวกเก่า 28 ตอนนี้นำอยู่ 44คะแนน
ปิดรายการครับชนะเลย
เฮ้ยน้อง อยากชนะไหมล่ะ อยากชนะเลยไหม
ทำไมอ่ะ
พี่ไปนำก่อน
เอาใครคนแรก
เอาเลยน้อง
เอาเอง
เหลือน้องคนเดียวแล้ว
ตั้งใจเล่นหน่อยเขาได้100,000นะเฮ้ย
รู้แล้ว
พร้อม
ลุยมาลูก
ไป
และคนอย่างฉันก็คงจะขอรักเธอตลอดไปให้คุ้มที่เธอไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอคนอย่างฉันให้มันดีกว่านี้ก็ลำบาก
ลำบาก
หนัง
ร้องอะไรอ่ะลูก
แต่หลังจากนี้ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปากจะยากเย็นเท่าไร
คนไม่เอาทาน
คนไม่เอาทานมา
เฮ้ยใครใบวะ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เสียงนักเลงเสียงนักเลงเสียงนักเลงสมชายสมชาย
สมชายสมชายสมชายถูกต้องไป
ส
มชายส่งยาแบน
ส่งยาแบนส่งยาแบนไป
เทียบเทียบเฮ้ยเฮ้ย
เพราะอะไรยังไม่เข้าใจ ว่าเหตุใด เฝ้าคอยแต่คิดถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝากภาพยนตร์เรื่องฟู้ดทักรักหมูเด้ง
ถึงแม้เวลาล่วงเลยผ่านมาสักเท่าไหร่ แต่แล้วทำไมฉันยังตัดใจไม่ได้เลย
ใครพี่
ครับสุขก็เพราะเรา
ใคร
เศร้าก็เพราะรัก เจ็บก็ต้องจาก
เบิร์ดธงชัย
ได้อยู่ก็ฝืนใจ ห่างกันแสนไกล
เรื่องจริงยิ่งกว่าละครถูกต้องครับ มาเรื่องจริงยิ่งกว่าละครเก่งมาก
ไอ้แจ็คเซียนมากอ่ะ ตอบเสียงดังมากเลยอ่ะ
ส่งยังแบน
โอ้ คนเก่งเลย
อะไรนะชื่อเพลงอะไรนะพี่แจ็ค
ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่างรู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ที่ฉันขอรักยังไง
ผิดที่รักเธอ
ผิดที่รักเธอ
ผิด
คำเดียว
ผิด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 ถูกต้อง
ใครอาจจะไม่เข้าใจว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร
เข้าใจ
และใคร
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดว่าคบกันแบบไหน
ไม่ต้องรู้ว่าคบกันแบบไหนถูกต้องไป
ทำไมเธอต้องยิ้ม
แพ้ทาง
แพ้ทางไป
ไม่แป๊บเดียวนะตกลงแข่งกับใครอ่ะ
ไอ้นี่พี่
ไอ้นี่ก็ช่วยไอ้นั่นก็ช่วยไม่ได้ไอ้นี่ก็ช่วย เอาหน้า
คะแนนมันขาดเกินก็เลยเริ่มช่วยกันแล้วครับ
ผมขออะไรสักอย่างได้ไหม
ได้เอาอะไร
ผมขอหยุดตัวเองเทปนี้แล้วไปรอเล่นเทปหน้าได้ไหม
ทำไมอ่ะ
สู้
ผมบอกตรงว่า
สู้หน่อย
พวกเรายังโอเค
ไอ้พวกมึง
พี่คิดดี
ไอ้แจ็คมันยังลุกขึ้นมา
ผมยังไง พี่ฟังผมดีพี่ฟังผมตั้งแต่โคกะโหลกไม่ทำเลย
เฮ้ยเอางี้ไหมเพื่อความสบายใจของบอลให้ทนายไพศาลร้องสักเพลง
แล้วคูณ3คูณ3ถ้าได้ไปพี่เพลงหนึ่ง
หลวงพี่ หลงทางอย่างกลับบ้านได้
แต่หลงทาง
พูดตามไปเลย
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกที่ที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำ
แพ้ทางถูกต้องไปเพลงต่อไป
จดจำวันคืนที่ช่างสดใส โปรดลืม
เหมือนพระไม่สบายมาเทศ
มีโปรดฟังอีกครั้งด้วย ประกาศห้างแล้วอ่ะ
นึกถึงพี่ประยุทธ์นึกถึงพี่ประยุทธ์
ฮัลโหล
โปรดฟังอีกครั้ง บอกเถอะว่าเขา
เหมือนแกมาทำวัดเย็นนะ
เอาแต่เขาก็ได้ไป6เพลงคูณ2แล้วก็12บวกไก่11นะครับตามอยู่23ต่อ44เกมสุดท้ายข้อละ5คะแนนเดี๋ยวเรากลับมากับเกมนี้ครับใบ้คนละคำ
สำหรับเกมเพลงเพราะไมค์เพี้ยนนะคะต้องขอบคุณพี่เชามากๆเลยทีมฝั่งตรงข้ามก็มาช่วยเพราะว่ายากมากจริงๆค่ะเพราะว่าทีมของเราเนี่ยคนละเจนกับเพลงนะคะเรียกได้ว่าแก่แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเพลงยุคนี้คือเพลงอะไรสำหรับเกมหน้านะคะใบ้คนละคำเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะมากๆเลยเพราะว่าเกมนี้คะแนนคูณ5ค่ะยังไงก็จะทำให้เต็มที่และดีที่สุดค่ะ
ส้ม
เหนื่อย
ไม่เขาไม่สนใจใครส้มเหนื่อยด้วย
ต้องมีส้มหยุด
พี่มาแบบนี้ผมจะไปไงต่อวะ